มิวกี้ลูกแม่เตรียมอาหารใส่กล่องให้แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่ ว่าแต่หนูไม่อายเหรอลูกที่ห่อข้าวไปกินโรงเรียนทุกวันเลย ไม่อายเลยค่ะเพราะแม่ของหนูทำอาหารอร่อยที่สุด หนูดีใจซะอีกที่ได้กินอาหารฝีมือแม่ทุกๆวัน แถมอาหารของแม่ยังได้เยอะอีกด้วย จ้าลูกถ้าอย่างนั้นหนูรีบไปโรงเรียนเถอะเดี๋ยวสายนะ ค่ะแม่ อ่านักเรียนหมดเวลาแล้วจ้า พักเที่ยงกินข้าวได้ ว้าว น่ากินจังเลย ดูสิ มิวกี้ห่อข้าวมากินที่โรงเรียนอีกแล้วอะนั่นสิ สงสัยที่บ้านจะจนน่าดูเนาะ เลยไม่มีเงินซื้อข้าวที่โรงอาหารกิน นั่นสิ ฉันว่าเราไปแกล้งมิวกี้กันเถอะ มิวกี้จ้าไปกินข้าวที่โรงอาหารกับพวกเราสองคนไหม พวกเธอไปเถอะ ฉันห่อข้าวมากินน่ะ น่าสงสารมิวกี้นะที่ไม่มีเงินกินข้าว ต้องห่อข้าวมากินที่โรงเรียนทุกวัน งั้นฉันจะบริจาคเงินให้เธอห้าสิบแล้วกันนะ ฉันก็จะบริจาคเงินให้เธอสักห้าสิบด้วย ถือว่าเอาบุญ โห ก็เท่ากับว่ามิวกี้มีเงินตั้งร้อยหนึ่ง เธอมีเงินซื้อข้าวกินแล้วนะมิวกี้ เก็บเงินของพวกเธอไปเถอะ ฉันไม่ต้องการมันหรอก จนแล้วยังหยิ่งอีกนะเธออะถ้าอย่างนั้นก็เชิญเธอกินข้าวเน่าๆของแม่เธอไปเลย ส่วนพวกเราสองคนจะไปกินข้าวที่โรงอาหารอย่างอร่อยอร่อย พวกเราไปกันเถอะปะ พวกเธอจะมาว่าอาหารที่แม่ฉันทำเป็นอาหารเน่าๆไม่ได้นะ อาหารพวกนี้แม่ของฉันทำด้วยความรัก เหรอจ๊ะรักลูกแบบไหนเนี่ยไม่มีเงินค่าข้าวให้ลูกอะ่ะ พวกเธอรู้ไหมอาหารที่แม่ฉันทำให้กิน บางทีแพงกว่าอาหารที่พวกเธอไปกินที่โรงอาหารอีก แถมยังอร่อยสะอาดแล้วก็ครบห้าหมู่อีกด้วย พวกเธอต่างหากที่น่าสงสารที่แม่ไม่ทำอาหารให้กิน แหมยายมิวกี้ แกนี่มันวอนหาเรื่องซะและ นั่นสิ ตีปากสักทีดีไหมเนี่ย หยุดได้แล้วอะไรของพวกเธอเนี่ย ก็ดูมิวกี้สิคะครูห่อข้าวมากินที่โรงเรียนทุกวัน น่ารังเกียจจะตาย หยุดโทษคนอื่นเดี๋ยวนี้เลย ครูเห็นทุกอย่าง ครูเห็นว่าพวกเธอไปหาเรื่องมิวกี้ก่อน เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะห่อข้าวมากินที่โรงเรียนก็เป็นสิทธิ์ของเขา บ้านเขาจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจนก็ไม่เกี่ยวกับพวกเธอ ครูไม่เข้าใจเลยว่าพวกเธอจะเดือดร้อนทำไมที่เพื่อนห่อข้าวมากินที่โรงเรียน ครูเห็นอาหารที่แม่มิวกี้เตรียมมาให้แต่ละวัน มีแต่ของดีๆน่ากินทั้งนั้น อย่างวันนี้แม่ของมิวกี้ทำกุ้งทอดกระเทียมมาให้มิวกี้กิน มีกุ้งตัวใหญ่ตั้ง ยี่สิบ ตัวแน่ แค่อาหารมื้อเดียวของมิวกี้ก็ปาไปเป็น สามสี่ร้อยแล้ว แพงกว่าที่พวกเธอไปกินโรงอาหารอีก แล้วยังจะดูถูกเพื่อนอีกหรอ ก็จริงนะมิวกี้กินดีกว่าพวกเราอีก นั่นสิ ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอโทษนะมิวกี้ที่ดูถูกเธอ ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันให้อภัยทุกคน